こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผมโอเคก็มาพบกันอีกแล้วเนาะก็วันนี้นะครับ คือจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมทำ Curse of Death ไปพลังแฝงอะแต่ผมเล่น jungle นะครับผมแล้วก็จะมีคนถามว่าพี่ครับ offlane มันใช้ได้ไหมครับแบบนี้ก็เลยจะเอาเกม offlane มาให้ดูนะครับว่า Curse of Death ก็ดีโคตรๆเลยนะครับผมเพราะว่าต้นเกมก็ไม่ได้จะแบบมีตัวแข็งๆมาชนเราตั้งแต่ต้นเกมนะครับเราใช้ Curse of Death มาเจอฟอร์เรนเนี่ยบอกเลยว่าสามารถฆ่าเขาได้ตั้งแต่ต้นเกมนะก็จะพามาดูกันนะครับว่ายืนยังไงเนาะยืนคู่กับฟอร์เรนติโนนะครับว่าจังหวะไหนควรเล่นจังหวะไหนไม่ควรทำนะครับผมจังหวะไหนแบบเราควรหนีแล้วก็ไปฟาร์มหาตังค์นะครับแล้วก็จะพามาดูว่าหาตังค์ยังไงไวๆหาเวลยังไงไวๆนะครับผมแล้วก็เกมนี้ก็จะเจอเป็นยิปเน็ตเม็ดม่วงนะครับอันดับ16แล้วก็จะเป็นฟอร์เรนนะครับเม็ดเขียวเนาะก็ ติดเม็ดเขียวได้ฟอร์เรนผมมองว่าเก่งทุกคนเลยนะครับไม่งั้นคงติดไม่ได้เนาะขนาดผมยังเคยดันแต่ก็ติดยังแทบจะไม่ติดเลยนะครับผมก็นั่นแหละก็มีเชิงชั้นเชิงอยู่นะครับคนนี้ก็โอเคผมก็จะขึ้น rune item พลังแฝงไว้ในเกมนะครับเพื่อนๆก็สามารถรับชมกันได้เลยเนาะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไป ลุยกันในเกมเลยครับผมโอเคครับผมก็เกมนี้ผมจะกดมากับกีโดล่ากับเพื่อนผมนะครับชื่อฟิลเนาะที่เป็นล็อกซี่เมส้มอ่ะกับตูเลนนะครับเม็ดม่วงนะครับผมก็สามารถไปติดตามช่องไอกันได้นะครับกีโดล่า0214นะครับผมโอเค ก็เกมนี้จะเป็นเกมประมาณคอน28ดาวในเดือน7นะครับเดือนกรกฎาคมซึ่งอันนี้มันก็เดือน8แล้วเนาะก็แสดงว่าเดือน7เมื่อ ตอนนั้นก็คือจะมีแต่คนตึงๆนะครับเกมนี้ก็สามารถไปเป็น reference ให้เพื่อนๆได้นะครับผมโอเคก็ดัก อย่างนี้ก็คือเปิดเกมมาแล้วเก็บ stack ฟ้าแล้วก็มาดักแบบนี้นะครับทุบให้โดน creep พร้อมกับฮีโร่นะครับผมโอเคไหนลองดู แบบนี้เลยโอเคแล้วเราก็ตีแบบให้โดนมุม creep อะเลเวล2ก่อนนะครับ นี่ปาดปาดโหดูดิ ครึ่งหลอดอะฟอร์เรนโดนไปอะครับบอกเลยว่าแรงโคตรๆนะคือผมแบบ ฉายาแบบเทพเจ้า first blood นะ <laughs> ถ้าเกิดไม่ first blood เขาก็เอ้ยโดนเขา first blood จังหวะนี้โอ้โหติดโอ้โหเรียบร้อยติด Curse of Death ตายเป็นไงเพื่อนๆเห็นผลปะบอกเลยว่าเมื่อกี้ถ้าผมแบบ ไม่มี flicker ก็ฆ่าได้นะครับแต่ผมแบบเอาชัวร์ไง flicker เข้าไปเนาะก็เสร็จไปนะครับผมฟอร์เรน first blood ไป ก็ตึงๆนะครับผม ก็คือแบบ นั่นแหละอันนี้ก็ไม่อยากบอกความลับเพื่อนๆหรอกแต่ก็ รู้ไว้ทุกคนนะครับ main หยานนะครับเล่นแบบนี้ได้ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คนอื่นรู้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กล้า trade กับหยานต้นเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นยากเนาะก็เก็บ kill ของฝ่ายตรงข้ามมาได้นี่ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมต้นเกมเนาะเราจะได้เดินได้ด้วยเห็นไหมที่ผมเดิน แล้วก็ที่ผมเนี่ยเดินเลียบไปไม่ tag กลางนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเลี้ยวจะแบบเป็นตัวเวล4แล้ว ตัวพลังนะครับ ก็ไม่ต้อง tag เขาให้เขาเวล4ไปประมาณนี้นะครับผม ก็กลับมาเคลียร์เลนตัวเองฟอร์เรนเนี่ยหลังจากเวล4เนี่ยเราพยายามอย่าบวกนะครับ เราก็เคลียร์ wave ของเราเนาะก็ไม่ยากครับไม่มีอะไร ยากเลยก็คือแบบคิดเพื่อนๆต้องคิดว่าตัวเองโหดเว้ยทุก ต้องคิดแบบตัวเองสู้ได้ เราก็จะสู้ได้นะครับ คือแบบ ถ้าเราคิดว่าสู้ไม่ได้มันก็สมองมันก็จะบอกว่าสู้ไม่ได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้แหละฟอร์เรน ulti ไปแล้วนะ ก็อ่าน skill เพื่อนๆด้วย น่าจะตายนะครับรอเลี้ยวโอ้โห ทำไมทีมเขา gank ดีจังวะเฮ้ยบ้าหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยยิปเน็ตยิปเน็ตอันดับ 16 ประเทศป่านนี้ก็คงติดเม็ดส้มไปแล้วมั้ง เพราะว่าผมยังติดเม็ดส้มเลยนะ ตอนนี้ผมอันดับ 13 นะครับ <laughs> โอเค เปิด dark เลยแล้วกัน เพราะว่าเหมือนเขาจะโถมมังกร เหลืองนะครับ <coughs> ได้มังกรแล้วก็มาดัก ผมว่าชอบเล่นกับกีโดล่านะครับ ก็คือแบบเนี่ยหาปุ๊บ โอ้โห ไม่โดน น่าจะไม่ได้นะ โอเค ก็คือกีโดล่าชอบมาเล่นกับผมใช่ปะทีนี้ผมก็ทำหน้าที่แค่ลดเลือดให้เขาแล้วก็ให้เขาปิดสกอร์นะครับ ยิ่งตัวเลนของนำต้นเกมก็คือแบบไม่มีใครหยุดได้จริงๆนะ ยิ่งเป็นในการเล่นด้วยก็คือแบบไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหมผมก็รอเคลียร์ที่หลังนะครับ ฟอร์เรนเขาก็ไม่กล้าบวกผม โดนผมไปต้นเกมเห็นไหม คือขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามมันจะหายไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นคนคุมเกมนะครับผมประมาณนี้เลย ถึงเราเคลียร์ที่หลังเห็นไหมเราก็ถึงก่อนนะครับ ช่วยกันดีกว่า ปาดสวยเพื่อนจับสวยมาก สวยครับฟิว เฮ้ยเฮ้ยต้องออกก่อนฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา ผมก็แบบบอกเพื่อนนะ โอ้โหฟอร์เรนลำละฟอร์เรนลำละโอเคลำ <laughs> เขาหลุดนะเขาหลุดเขาหลุดไปโหแวนการ์ดเกิน ผมไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่น่าทันนะแวนการ์ดแม่งเคลียร์แวนการ์ดนี่คือแบบ เชี่ยใครแย่ง wave ไปก็คือแวนการ์ดนะแวนการ์ดมันตีแรงเกิน โอเค จังหวะนี้ผมก็กลับเลนตัวเองเนาะเพื่อนไปเวทนะครับ ก็เนี่ยจริงๆเราก็ปล่อยเขาเคลียร์ก่อนก็ได้ เราไม่ต้องไปเคลียร์นะก็ให้เขาเคลียร์ไป เออเราเนี่ยปุ๊บตอดออกจบแค่นั้นตอดตอดเห็นไหมเขาต้องกด Recovery ต่อไปเขาก็ไม่ได้มี Recovery ใน fight ทีนี้ก็นั่นแหละฮะเพื่อนๆก็รู้เนาะไม่มี Recovery ใน fight มันพลิกไม่ได้เนาะเวลาเจอโถมแล้วก็ตายเลยนะครับผม ครับก็มาเอา เจ้าตัวนี้เป็นผีเสื้อแล้วเนาะ <laughs> มันคือผีเสื้อหรือมันคือด้วงหรือมันคือดักแด้วะเออไม่รู้นะผมเรียกมันว่าอะไรแต่ก่อนแบบมันคือมังกรไงตอนนี้ไม่ใช่ละฟอร์เรนไป gank นะครับผม อู้ฟอร์เรนได้ไหม ฟอร์เรนน่าจะตายนะผมได้บนเห็นปะ จังหวะแบบจังหวะ4นาทีอะพยายามอย่าไปเสียแบบฟอร์เรนนะครับมันไม่ดีเนาะเห็นที่ผมแช่เลนปะล่ะ ผมก็แบบ4นาทีอะอย่าทิ้งเลนนะครับ offlane ทุกคนให้จำไว้เลยประมาณ4นาทีถ้าเกิดคุณไปเสียหรือคุณไปตาย คุณเสียป้อมแน่ๆ 100% นะครับผม วิธีการโซโล่ก็จะประมาณนี้แหละคือเวล4เราต้องเล่น play safe ให้มากกว่าเดิมนะครับกลางทันปะเนี่ยทันอยู่นะ มาหรือเปล่าลิงอ้าวได้ลิงชัวร์จังหวะนี้ นี่ไงอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันไปโผล่นั่นได้ไง <laughs> เดี๋ยวก่อนโปปะวะเชื่อทำไมมันหายตัวนานจังวะคนเล่นลิงแบบเก่งๆนี่คือหายตัวที่มองไม่เห็นเลยนะครับโอเค เฮ้ย อุ้ยได้เลสนะได้เลสนะโอเค ตายนะครับ เฮ้ย ออกนะออกนะอุ้ยติดคือชิบหายละออก flicker ออกอุ้ยเฮีย flicker ติดคือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวต้องสวนนะจังหวะนี้ต้องสวนกับเพื่อนนะ เฮ้ยฟอร์เรนโอเคฟอร์เรนตายนะครับรอเลี้ยวได้ลำผมว่าผมน่าจะล่วง <laughs> น่าจะถอยนะครับเห็นรอเลี้ยวแดนแล้วก็แบบต้องไปช่วยนะครับจังหวะนี้ก็พยายามเล่นแบบนี้แหละแบบฟาร์มพอ wave ไม่มีปุ๊บเราก็พยายามไปเดินดักนะครับ1ดัก2ไป gank เพื่อนนะครับผมถึงก่อนเขาเนี่ยยังไงเราก็ได้ทำก่อนเขาเนาะประมาณนี้นะครับแต่ฟอร์เรนมาเข้าที่หลังก็โหดเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไม่มี skill หยุดมันก็คือลำยับยับนะครับคนเก่งๆอะเนาะก็ให้เพื่อนคิดเสมอเลยเนาะว่าเราอะเป็นตัว late นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเก็บ stack ให้ได้ทุก wave นะครับผมเก็บทรัพยากรให้ได้สูงสุดเพราะว่ายิ่งเราเวลโหดเราก็จะโหดตามเวลนะครับผมยิ่งเวล12เวล13เวล14เวล15นี่โคตร god เลยตายฟอร์เรนฮึบโอ้โหไม่โดน <laughs> ผมก็ไม่ดงไม่ดักอะไรกันเลยโอเคเสีย flicker นะครับถือว่าคุ้มอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเสีย ulti ก็แค่30วินะครับ flicker 120วิเลย ไม่เป็นไรนะเฮ้ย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 ใจเย็นนะเพื่อน ทุบทีหนึ่งต้องออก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 ไม่ไหวไม่ไหว หายหมดนะครับจริงๆเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรน น่ากลัวเกิน ยิบเน็ตอยู่ล่างนะเห็นปะ เนี่ยผมติ๊กละ ไปเฮ้ยมันตัดคลิปเราแล้วตายแน่ยิบเน็ตตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไม่เป็นไรนะครับเราไม่เสียป้อมเนาะ ดีดีครับดีละดีละ เหมือนเราจะไม่ได้ไฟล่างนะเนี่ย จังหวะนี้แบบผมจะมากัน creep ไงเฮ้ยโดนนั่นน่ะ เฮ้ยเพื่อนบวกปิดหลังนะเล็งทอนเล็งทอนครับเพื่อนๆถ้าเกิดจะไปแบบเนี้ยต้องเล็งทอนเท่านั้นนะถ้าเกิดจะเข้าไฟอะ โหไม่ไหวนะ โอเคฟอร์เรนเลือดน้อยหรอเรียบร้อยนะครับผมไอ้กันทำไมกันได้ฆ่าวะเอาไม่ใช่กันนะครับ <laughs> carry นะได้กลาง กลางน่าจะทันปะเนี่ย ปึ๊บโอเค โอเคกันได้สวยงามนะครับ หูยเมื่อกี้คือแบบทอนมันหายเนาะผมก็เลยไปเอาฟอร์เรนแทนนะครับไอการยิงถ้าเกิดยิงทอนเมื่อกี้น่าจะตายแต่น่าจะแบบระยะไม่ถึงนะครับ โอเค ตีตีเวทก็ตัวเราใช้ blue buff ก็ดีนะครับมันได้ลด cooldown มาด้วยแล้วก็ mana แบบไม่มีจำกัดนะครับก็ ถือ buff ฟ้าสำคัญกับเราเลยอะสำคัญนะครับสำคัญ อยากให้เพื่อนๆคิดไว้ว่ามันสำคัญมาก ลิงเก่งอยู่คนนี้เก่งเลย น่าจะเม็ดเขียวหรือเปล่าลิงอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาก็เล่นเก่งนะดูดิเขารู้ว่าแบบต้องเคลียร์ wave คือคนที่ผู้เล่นที่ดีคือเคลียร์ wave ด้วยแล้วก็ตัวเองไม่ตายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ offlane นะครับถ้าจะเลือก offlane ดีๆก็คือพวกเยน่าเงี้ย มันเคลียร์ wave ได้โดยที่ไม่ตายนะครับสามารถดักได้ด้วยนะเป็นตัวที่ครบองค์ประกอบนะครับเยน่าถ้าเกิดฝึกเล่นได้ก็เล่นเล่นก็ดีนะครับผม แต่ฟอร์เรนอุ้ยโอ้โห2 ทีแรงเหมือนกันนะเนี่ย อันเลนก็คืออันเลนกับฟอร์เรนมันต้องตัว trade creep นะครับบางทีมันกันไม่ได้จังหวะที่แบบควรกันได้เนาะ ตัวอื่นก็อู้ เอ้ย น่าจะตายวะ <laughs> ลิงทุบผม4 ทีเอง2 ทีไปก่อนแล้วก็มาอีก2 ทีนะครับโอ้ไปหวั่นเลยครับผมโอเคนี่ไงความฝันเราใกล้จะความเป็นจริงแล้วครับเล่น offlane จะเวล12ประมาณ9นาทีถึง10นาทีนะครับผมถ้าเกิดแบบเล่นเกมนำๆนะแบบไม่โดนกระทืบไม่โดนไม่เสีย wave อะไรแบบนี้เก็บได้ทุก wave นะครับก็พยายามให้เวล12ประมาณตอนนี้แหละเนาะเอาป้อมได้นะ ปึ๊บ เฮ้ยลิงว่ะผมเห็นลิงนะน่าจะมานั่นมาละโอเคได้ป้อมนะครับ ลิงตาย ปึ๊บมี flicker นะครับ ตายสวยพอเลนเอาปะล่ะมาดิ อุ้ยแรง ulti ไม่โดนอย่างนี้ก็เสร็จโจรสิครับเรียบร้อยทอนต่อเป้าทอนต่อเป้าเอาดิเราจะรออะไรล่ะไอฮารุกิมันยอมเป้าโอ้ย <laughs> แตกก็ได้ช็อตโชว์สักทีนะตอนเวล12นะครับคือเราจะดึงศักยภาพสูงสุดของตัวนี้ได้ก็ตั้งแต่เวล12ขึ้นไปนะครับผมก็ส่วนต้นเกมก็ประคับประคองกันไปเนาะก็อย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมเล่นนะครับคือไม่ได้แจกนะครับแล้วก็ กันป้อมได้กันอะไรได้แค่นี้ก็ถือว่าบรรลุ เป้าหมายของการเล่น offlane ที่ดีแล้วครับผมโอเคประมาณนี้แหละแล้วก็สังเกต minimap ดีๆนะครับเห็นช็อตนี้ไหมคือ vanguard ข้างล่าง2ตัวนะครับยังไงก็ต้องกันเนาะบนก็ต้องกันนะครับไม่งั้นป้อมแตกฟรี vanguard 2ตัวนี้ดันแตกได้ยัน2 tower เลยนะครับก็คือต้องมากันมันนะครับผมเนี่ยเห็นปะ ขนาดผมรับผมยังว่าเจ็บเลย แรงมากครับแรงแรง ส่วน item ที่ออกนี่ก็ออกตามผมได้เลยเนาะก็ออกแบบนี้แหละครับ มันจะ อาจจะลด cooldown ไม่เยอะนะครับอาจจะลด cooldown สัก 20% แต่ก็แรงนะครับแรงมากแรงถึงขั้นคำว่าแรงมากเลยครับโอ้ฟอร์เรนล้ำอย่างดุครับ จังหวะนี้เรามาดักกันดีกว่าไม่น่าได้นะตัด wave ดีกว่า เขารอ wave นะครับเราตัด wave ชิวๆเห็นไหมรอดูนะเขาก็จะดันไม่ได้ <laughs> เห็นปะเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ไงล่ะ เจอตัดไปดิ เนี่ยก็คือ <laughs> ประมาณนี้เลย เห็นไหมเขาทำอะไรกันไม่ได้ละ อย่างน้อยเขาก็ต้องมาปิดผมอะซึ่งผมก็ไหวนะครับ 2-3 ตัว ก็มาดิ มาดิ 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 คือผม <laughs> ดึงแบบกวนตีนกวนตีนนะครับ คือยังไงเขาก็แบบเห็นไหมพอเราตัด wave มันก็เป็นปฏิกิริยาของคนปกติอยู่แล้วใช่ป่ะที่แบบต้องวิ่งหาคนที่ตัด wave อะซึ่งเราก็ไหวนะเฮ้ยจับมาสวยได้ทอนนะครับ สวยสวย นี่ไงล่ะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ผมว่าอยู่ผมติดอะไร ชิบหายละ หูยฟอร์ลินหายเลยโอ้โหโคตรแรงครับ ดาบแดง นี่ไงล่ะ ทุบเอ้ยยังไม่โดน สัตว์ได้ไงวะ นิดเดียวเอง ถอยนะครับ ไม่เป็นไรผม play safe เนาะ น่าจะได้นะครับ
お前はもう死んでいる。何？
สวย <laughs> จับใครมาแทนวะนะ สวยลิงโดนแทนนะ <laughs> น่าถ้าเกิดปล่อยยิบเน็ตเนี่ย กันได้นะ ลิงกันได้นะตลกดีว่ะ สวยครับสวย ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ flow มาทางผมนะครับ ซื้อเอาป้อมครับ เอาป้อมออก เนี่ยเพื่อนๆ ผมจะบอกเลยเวลาขึ้นป้อมอะเล็งป้อมก่อน แตกปุ๊บคุณจะเล่นแค่ไหนก็ได้ พื้นที่คุณได้เล่นเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเราไปเอา creep จน เอ้ยไม่ใช่ เราไปเอาแต่คนใช่ปะ พอ creep เราหมดปุ๊บ เหลืออะไรอะป้อมแม่ง damage ป้อมมันแรงนะเว้ย ก็คือนั่นแหละ พยายามเคลียร์ ป้อมให้เสร็จไวๆนะครับผมตอนขึ้นบ้านเนาะอย่าไปสนคนมาก บางทีโซนแค่คนเดียวก็พอ เอาป้อมเสร็จแล้วค่อยว่ากันต่อนะครับ ผมดอยป่าหมดเลย หาตังค์นะครับผม โอเคได้คีย์แล้วสวยมากนะครับ ก็ ชิ้นเนี่ยที่ผมจะออกนะครับ คืออันเนี้ยผม burst damage เลยด้วยออกของเป็น burst damage อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะออกเป็นทอยก็ได้มันได้ลด cooldown นะครับ แต่ผมเห็นแบบอีก 960 ผมได้ไกอาแล้ว ผมก็เลยจะออกไกอานะ แล้วไกอาแบบมันเข้า fight ดีกว่านะครับ น่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยคิโนคามิคากุระโอเค เล็งทอนนะครับ สวย โหตาย แตก น่าจะแตกอีกตัวนะ ชิวๆครับผม skill หนึ่งทุบปั้วเรียบร้อย หัวแตกไปดิ triple kill <laughs> 10 kill เฉยนะครับ ตึงก็ต้นเกมมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะเพื่อนๆก็ late game ก็เล่นประมาณนี้แหละครับ คือตัว เกิน carry เกิน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Yan offlane นะครับที่ใช้เป็นพลังแฝง Curse of Death นะครับผม ซึ่ง Curse of Death เนี่ยมันก็จะแรงนะครับช่วงต้นเกมแล้วก็จะดีกับการตีตัวบางๆนะครับผม แต่เมื่อกี้ผมก็ burst ยิบเน็ตแรงอยู่เหมือนกันเนาะก็ผมว่ามันใช้ได้นะสำหรับเซต item นี้ก็จะเป็นเซต item ใหม่ก็สามารถใช้ได้เลยเนาะ damage 22%รับ MVP ไปนะครับสำหรับ 29 ดาวเนาะก็ถือว่าตึงอยู่นะครับเกมนี้เจอเห็นไหมยิบเน็ตอันดับ 16 นะครับอ๋อลิงไม่เม็ดแต่ทอนเม็ดนะครับกับฟอร์เรนเม็ดเนาะโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นเกมย้อนหลังนะครับ เกมดองก็แหละก็ไว้ ฝากถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆเนาะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย